เนื่องในวันเกิดของสมรักคำสิงห์นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์ไพโรจน์ฤทธิ์วิชาครับ
ขออนุญาตขออนุญาตอาจารย์อาจารย์ก่อนนะ
อวยพรนะฮะให้กับสมรักคำสิงห์ด้วยนะครับ
ก็ขออำนวยอวยพรให้ทั้งครอบครัวคุณสมรักเลยนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะครับ ขอให้มีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้น
ขอบพระคุณอาจารย์ไพโรจน์
รวยขึ้นนะครับ
เรียกวิชานะครับ ขอบคุณครับ และอีกท่านหนึ่งครับจะอวยพรให้กับเรา นั่นคือพี่ใหญ่ของวงการมวยครับ สามารถพยัคฆ์อรุณ
ครับก็วันคล้ายวันเกิดของน้องชายสุดที่รักของผมนะครับ ไม่มีอะไรจะอวยพรขอให้มีความสุขมากๆ ไอ้ร่ำรวยลูกสาวรวยอยู่แล้วแหละ รวยยิ่งขึ้นไป รวยยิ่งขึ้นไป มีความสุขมากๆครับ น้องชายเออ
สามพยัคฆ์อรุณนะฮะอีกท่านหนึ่งครับที่จะอวยพร เมืองชัยกิติเกษมอยู่ไหนเชียเมืองชัย อีกท่านหนึงครับเป็นพี่ชายที่น่ารักของเรา ท่านเป็นสอทอนะฮะอยู่ที่แถวๆบางบอน
เดี๋ยวขออนุญาตครับ เมืองชัยเมืองชัยยังเด็กอยู่
อ๋อเมืองชัยเด็กอยู่นะฮะ
เขาทรายก่อน
เขาไฟนะฮะ เขาไฟครับเชิญครับขออนุญาตครับขอโทษครับพี่ครับ
ชินเจียยู่อีชินยี่หัวชัย เฮงเฮงรวยรวย สมรักคำสิงจงเจริญ เดี๋ยวสมจิตพี่ขออนุญาตนะฮะ
อะไรพี่
พี่ต้อยฮะพี่ต้อยดีเซลน้อยครับ
พี่ต้อยดีเซลน้อยครับขุนเข่าทะลวงโลกฮะคนนี้
ครับขอให้น้อง บัสจะมีความสุขในวันเกิดร่ำรวยร่ำรวยและเป็นที่รักใคร่ของพี่น้องชาวไทยครับ
อ่า อ่ะพี่จกครับเมืองชัยกิติเกษม เราต้องขออนุญาตฮะอวยพรสักครึ่งชั่วโมงนะฮะ
โอเค ครับ พี่บาสครับนะน้องนะ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่ๆเขาอวยพรให้บาสหมดแล้วพี่เป็นน้องบาสเป็นน้องพี่สุดท้ายแล้วพี่ขอเอาคำอวยพรกับพี่ๆเหล่านี้ ที่เรารักกันเนี่ย ให้บาสตรงนี้เลยครับผมทุกสิ่งทุกอย่าง
ขอบคุณครับขอบคุณพี่จกฮะ และมีอีกท่านหนึ่งครับวันนี้ฟังจากภาคกลางมาเยอะแล้วฟังภาคใต้บ้างดีกว่า เจริญทองเกียรติปากช่องครับอยู่ไหน ฟังภาษาใต้บ้าง ฟังภาษาใต้เลยภาษาใต้แรงชัด
เหยียบเหยียบให้เหยียบก่อน โอเควันนี้วันเกิดที่บ้าน คอย ครับ คอยคอยบ้านเนี่ย เยี่ยมไม่ต้องพูดดิ คอยบ้านเนี่ยครอบครัวมีความสุขมากครับ
ครับ
คิดบ้างสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น
ครับ
รักมาก
ครับ อีกท่านหนึ่งครับเราจะมีทางทะเลนะฮะภาษาไทยอยู่ด้านล่างนะฮะ โจอี้บาซู โจอี้บาซู
เอาขออนุญาตโจอี้ขอขอให้อวยพรเป็นภาษาของประเทศของตัวเองและก็กาน่าครับมีการบายศรีสู่ขวัญเป็นของทางกาน่าด้วย
อ่างไปเจกเลยบทจะจงรองกลางปราจอมจอมราเจ้าปาจอมราเจ้าอะไร
พนมพี่บัสพนมมือก่อนครับพนมมือพนมมือก่อนครับตั้งใจตั้งใจรับพรครับตั้งใจตั้งใจเอาตั้งใจอ่ะ
โจอี้กาน่าครับ
อ่ะไปเจกเลยบทจะจงรองจะส่งปลากาซีนันดาซีนาสนานักมวยอดีตแชมป์โลกเนี่ยเงี้ยวนะวางควซีเนี่ยมาจันมาจุกรูเนี่ย ซาบูซาบูเฮ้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 ซาบูซาบูซาบูเฮ้สมรักคำสิงเฮ้บาเฮ้ซาบูซาไม่มีใครห้ามเลยเหรอ
บรรยากาศเหมือนเราจัดงานวันเกิดที่ยุ่งคุณย่าสวนาคุณย่าคุณย่าคุณย่าคุณยายคุณยายนะครับ
คุณยายครับแม่ยายครับ
คุณยาย
แม่ยายครับอวยพรหน่อยครับ คุณแม่ยายพูดว่าอะไร
อันนี้นี่สุดท้ายเอาลูกเขยลูกเขยนะครับ
อวยพรพ่อตาไปเลยลูก
ครับผมก็ ขอให้พ่อมีความสุขมากๆนะครับ ก็ไม่ว่าพ่อจะเป็นยังไงผมจะอยู่ข้างๆพ่อเสมอครับสมรัก สมรักคำสิงห์จงเจริญ